สวัสดีค่ะทุกคน คุณเคยคิดไหมว่าจังหวัดขอนแก่นที่เรารู้จักกันดีกับความเจริญและธรรมชาติที่สวยงาม จะซ่อนปริศนาลี้ลับสุดหลอนไว้มากมาย วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 3 สถานที่ลึกลับ พร้อมประวัติที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ สถานที่แรกของเรา โรงแรมร้างปริศนาในตัวเมืองขอนแก่น โรงแรมนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2515 ซึ่งเป็นโรงแรม 4 ชั้นที่เคยหรูหราที่สุดในยุคนั้น ด้วยโคมไฟระย้า ห้องพักกว้างขวาง และวิวเมืองที่สวยงาม เจ้าของเป็นนักธุรกิจชื่อดังที่หวังให้ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของขอนแก่น แต่หลังจากเปิดได้ไม่ถึง 5 ปี เจ้าของเสียชีวิตกะทันหันจากอุบัติเหตุรถยนต์ปริศนา โรงแรมเริ่มเงียบเหงา ลูกค้าเริ่มหายไป และพนักงานหลายๆ คนทยอยลาออก โดยให้เหตุผลว่าทำงานที่นี่รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายโรงแรมถูกปิดตายและทิ้งร้างมานานกว่า 40 ปี ชาวบ้านเล่าว่าถ้าคุณเดินผ่านตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงดังก๊อกแก๊กในโถงทางเดิน ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ บางคนถึงขั้นเห็นผู้ชายใส่สูทสีขาวยืนนิ่งที่หน้าต่างชั้น 4 มองลงมาด้วยสายตาว่างเปล่า เขาคือเจ้าของที่ยังวนเวียนอยู่ หรือเป็นแค่เพียงจินตนาการกันแน่ ต่อมา ชั้น 3 ของอาคาร 7 มหาวิทยาลัยขอนแก่น อาคารนี้สร้างตั้งแต่ปี 2509 เป็นหนึ่งในตึกแรกๆของมหาวิทยาลัย เดิมทีใช้เป็นห้องเรียนและสำนักงานของคณะวิทยาศาสตร์ ด้วยโครงสร้างเก่าแก่ ผนังปูนสีซีด และหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นลานกว้าง โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่า เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตที่นี่ บางคนบอกว่าเธอตกจากหน้าต่างชั้น 3 โดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนบอกว่าเธอเลือกจบชีวิตตัวเองหลังจากสอบตกซ้ำหลายครั้ง ไม่มีใครรู้ความจริง ตั้งแต่นั้นมาชั้น 3 ก็กลายเป็นสถานที่ที่รุ่นพี่เตือนกันปากต่อปาก นักศึกษาที่ต้องอยู่ทำงานดึกๆมักเล่าว่าได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังมาจากห้องที่ถูกปิดตาย หรือบางครั้งเห็นเงาผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนักศึกษาเดินไปเดินมา แต่ถ้าคุณหันไปมองดีๆเธอจะหายไปทันที และที่น่ากลัวกว่านั้น บางคนเล่าว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วได้ยินเสียงเรียกชื่อให้รีบลงจากตึกทันที เพราะถ้าหากตอบกลับไปคุณอาจไม่ได้กลับลงมาอีก และสถานที่สุดท้าย ถ้ำค้างคาว ในอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ถ้ำนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอภูผาม่าน ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 80 กิโล เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่มีอายุหลายร้อยปี เดิมทีชาวบ้านใช้ถ้ำนี้เป็นที่หลบภัยในสมัยสงคราม และเชื่อกันว่ามีสมบัติโบราณซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว มีกลุ่มนักสำรวจเข้าไปในถ้ำเพื่อค้นหาทองคำและของมีค่าตามตำนาน แต่หลังจากเข้าไปได้ไม่นาน พวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำนี้มีวิญญาณโบราณเฝ้าอยู่ บางคนบอกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งภูเขา และบางคนบอกว่าเป็นนักรบเก่าที่ตายในการสู้รบ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวรู้จักถ้ำนี้จากฝูงค้างคาวนับล้านตัวที่บินออกมาในตอนเย็น แต่ชาวบ้านเตือนว่าถ้าคุณเห็นเงาดำขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ค้างคาวบินปะปนอยู่ในฝูง อย่ามองนานและอย่าถ่ายรูปเด็ดขาด เพราะมีคนเคยลองถ่ายแล้วเจอหน้าแก่ๆจ้องกลับมาในรูป ทั้ง 3 สถานที่นี้คือปริศนาลี้ลับสุดหลอนของขอนแก่น ที่ผสมผสานประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าชวนขนลุก โรงแรมร้างที่เหมือนหยุดเวลา ชั้น 3 ของอาคาร 7 ที่เงียบจนน่ากลัว และถ้ำค้างคาวที่ซ่อนบางอย่างไว้ในความมืด คุณเคยได้ยินเรื่องไหนหรือเคยเจออะไรแปลกๆในขอนแก่นบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องลี้ลับครั้งหน้า คืนนี้ฝันดีนะคะ